เผยนาทีสุดซึ้ง แอฟ วิ่งฝ่าแขกส่งอั้มขึ้นรถกลับบ้าน หลังนางเอกรุ่นพี่มาร่วมอาลัย คุณพ่ออนุสสรณ์ มิตรภาพข้ามช่องสุดซาบซึ้ง เรียกว่าเป็นมิตรภาพต่างช่องที่ทำเอาหลายคนซาบซึ้งใจไปตามๆกัน สำหรับโมเมนต์ที่นางเอกซุปตาร์ อั้มพัชราภา เดินทางไปร่วมไว้อาลัย งานสวดอภิธรรมคืนที่สี่ คุณพ่ออนุสสรณ์ คุณพ่อของแอฟทักษอร ร่วมกับเพื่อนพ้องในวงการ อาทิ แอน ทองประสม นัทมีเรีย อั้มอธิชาติ เม ปทิดา ลิเดีย ศรัณย์รัชต์ ดีเจต้นหอม ศกุนลตาล และอีกมากมาย โดยหลังเสร็จสิ้นพิธี อั้มเดินออกจากศาลาเพื่อไปรอขึ้นรถกลับบ้าน พอแอฟเห็นดังนั้น จึงรีบออกมาเพื่อรอส่งอั้มขึ้นรถ อั้มหันมาเห็นก็ตกใจ ก่อนจะบอกว่าไม่เป็นไร ให้แอฟไปดูแลแขก ทำเอาแอฟซาบซึ้งใจ ยกมือไหว้ขอบคุณ ก่อนที่อั้มจะพูดให้กำลังใจแอฟ กระทั่งรถของอั้มมาถึง แอฟได้ยกมือไหว้ขอบคุณอั้มอีกครั้ง และยืนส่งอั้มขึ้นรถกลับออกจากงานไปด้วยสีหน้าและแววตาแห่งความซาบซึ้งใจ